สวัสดีครับท่านผู้ชม ทรูวิชั่น นาว นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนาม ศุลกากรลาดกระบัง ห้าสิบสี่ นะครับ ชมการถ่ายทอดสดว่าเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของพลังกาญจน์ เอฟ ซี นะครับ เอาครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ทั้งฝั่งของสมุทรปราการนี่อยู่ในชุดน้ำเงินนะครับ ขณะที่พลังการอยู่ในชุดขาว ครับเป็นพลังการครับที่ได้เคลียร์บอลก่อน
เดี๋ยวต้องดูพลังการนะครับ จะรอสวนกลับยังไงต่อครับ
ครับ บอลของพลังการให้กันไม่ดีอ้าวแล้วจังหวะนี้ณรงค์ฤทธิ์โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ความผิดพลาดของแนวรับพลังการนะครับโดนณรงค์ฤทธิ์คำเนตรจัดการเลยครับ
เหนียวครับ
เนี่ยให้ดูนะครับ
โอ้โห
โอ้โหคือลูกนี้
โอ้ สุดเชาครับ
สุดเชา
คืนไม่ดีครับไม่ได้ดูครับ นี่ครับจังหวะที่เบิ้ลเนี่ยครับไม่เห็นว่ามี
อืม
โอ้โหทางณรงค์ฤทธิ์ยืนตรงนั้นอยู่พอดีเลยครับแม่นมาก
สุชาวเปิดมาตรงกลางลูกนี้โมงเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกฤษณะเกษมกุลวิไล ทำประตูตีเสมอให้กับทางพลังการได้แล้วนะครับนาทีที่สิบเก้า
ทีมเยือนก็แกร่งนะครับนอกบ้านดูครับสุชาวเปิดแต่มุมมาลูกนี้โอ้โหเทค ตามประกบไม่ดีนะครับจังหวะนี้นี่แหละครับปล่อยให้
ให้มาเอกสิทธิ์ กฤษณะออกขวาไปเอาครับจังหวะนี้ได้ตั้งป้อมเปิดแน่ๆเปิดยอดดงโดเข้ามาคริสเตียนอเล็กโมมามาถึงซาโนะซาโนะซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับพลังการแซงนำแล้วครับโอ้โห
นี่ไม่เอาลูกโทษแล้วครับเอาประตูเลยครับ ดูครับเปิดจากด้านขวาครับแล้วบอลลอยมาจังหวะนี้โดนกระแทกนิดนึงไปด้วยนะครับของคริสเตียนอเล็กล่วงไปแต่บอลมาเข้าทางที่ซาโน่นะครับจับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็กดด้วยเท้าขวาครับมุมแคบครับเข้าไปเลยครับนี่ครับโอ้โหลอดขา
สรุปนะครับจบครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นทางสมุทรปราการซิตี้ตามหลังพลังการ เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ กฤษณะให้เอกสิทธิ์ทำชิ่งกันสวยแล้วเปิดเข้าไปอเล็กโอ้โหโดนเซฟได้ครับโดยวรวุฒิโอ้โหนี่มงแบบจ่าๆแล้วนะครับแต่วรวุฒิก็ยังไวครับปัดทิ้งออกไป
คริสเตียนอะไรครับดูจังหวะทำชิ่งไงครับกฤษณะเปิดมาแล้วมาจบที่
กิตตินันเท้าซ้ายเปิดไปเสาไกลโอ้โหมงไปชนคานโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่สาม
โอ้โห ดูครับลูกนี้เปิดมาเนี่ยมงโอ้โหไม่มีใครครับไปชนขา
เปลี่ยนสำรองลงมาแบบนี้สมุทรปราการเองก็จะเอาคืนให้ได้พิมพ์ประพบ ให้บอลมา เปิดลูกนี้เข้าไปครับอัธพลไล่มงนั่นแหละครับโอ้โหโดนจนได้ครับบูบาโบ
โอ้โห
โอ้โหทักยังไม่ทันขาดคำเลยว่าถ้ายังไม่ได้ประตูที่สาม โอ้โหโดนจนได้ครับสองสอง
ดูครับจังหวะเปิดครับอัตพลแสงทองครับเปิดด้วยซ้ายบอลเลยมันโอ้โหเทคตัวขึ้นมงครับด้านหลังนี่ไม่ได้หันมามองเลยครับ นี่ครับ
ภูมิพัฒน์ลองเปิดเข้าไปลุ้นให้อัปโบอัปโบโอ้โหยกเท้าสูงแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรอรรถพลยิงก็ลูกนี้ก็หลุดกรอบไป แล้วก็เป็น action สุดท้ายเลยนะครับของเกมคู่นี้จบ เก้าสิบ นาทีครับสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านเสมอกับพลังกาญจน์ เอฟซี ไป สองประตูต่อสองนะครับ